สวัสดีครับพี่น้องขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องเซียงฝ้ายหลายบ้านครับมื้อนี้อาจสิมาแปลกๆนิดนึงครับกับวันวาเลนไทน์ครับพี่น้อง มื้อนี้ วางแผนการกับลูกชายครับ ลูกชายวางแผนซอยครับเดี๋ยวเฮามาประชุมกันว่ามื้อนี้เซียงสิเฮ็ดหยังกับลูกครับ เนาะเดี๋ยวเบิ่งนำกันเลยครับมื้อนี้สิเกิดอิหยังขึ้นครับพี่น้อง
มานี่สิ
อันนี้อะไร
ดอกไม้ฮะ
ดอกไม้ไว้ทำอะไร
เอาไว้เซอร์ไพรส์แม่
เซอร์ไพรส์แม่วันอะไรอ่ะ
วันวาเลนไทน์
วันวาเลนไทน์เหรอแล้วเต๋าจะทำยังไง
เอาชมกันก่อนไหม
แล้วเราจะวางแผนกันยังไง
วางแผนกันว่า
ถ้าแม่เดินเข้ามาหน้าประตูเต๋าจะทำไง
เซอร์ไพรส์
แล้วพ่อก็จะพูดว่า
วาเลนไทน์
Happy
Happy New Year
Hap
Happy New Year.
Happy Valentine Day Happy Valentine Day ของพ่อพูดใช่ไหม
ใช่
แล้วเต๋าจะพูดอะไรพูดว่าอะไร
เซอร์ไพรส์
เหรอ วันนี้เต๋าตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
อันนี้ยังไม่ได้บอกยังยังไม่ได้บอกแม่เลยนะ
ใช่
บ่มีการเตรียมกันใดๆทั้งสิ้นครับเนาะ
เนาะ
อืม วัน
เนาะคุณผู้ชม
อืมวันนี้เรา เอามาสดๆเลยครับนี่ ไปซื้อมาสดๆเลย
สุดๆใช่แล้วครับคุณผู้ชม มีโบติดด้วยนะคุณผู้ชม
นี่ ไหนมีโบด้วยเหรอ
ใช่มีโบด้วย
อี เจ๋งอ่ะ
ใช่ครับคุณผู้ชมมีโบติดด้วย
จะเซอร์ไพรส์คุณแม่ใช่ไหมนี่
ใช่ฮะ มันหนักมากเลย
สอง เดี๋ยวมันจะพังเดี๋ยวมันจะพังวางเบาๆเออ เบิ่งครับ
น่าสนุกนะคลิปเนี้ย
น่าสนุกไหม
น่าสนุกน่าสนุก
เดี๋ยวแผนการเข้าก็คือพูดครับเขาเขายางเข้ามาประตู เอากะทีปิดประตูนี้ไว้ครับประตูในบ้านครับ
ครับ
พอแม่เปิดประตูเข้ามาเต๋าก็จะพูดว่า
เซอร์ไพรส์
โอเคเยี่ยมมาก very good เอาภารกิจนี้เราต้องสำเร็จนะแต่มือกันก่อนเออ อันนี้บ่มีการ
บอกอะไรทั้งนั้น
เออบ่มีการบอกบอกไม่ได้บอกแม่เลยเนาะ
เนาะ
บ่ได้บอกอย่างทั้งสิ้นเลยครับ อันนี้คือเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์สุดๆเลยครับ เต๋าเต๋าจะทำให้แม่อะไรนะ
ทำให้แม่เซอร์ไพรส์สุดๆเลย
อืมเจ๋งครับถามเบิ้งน้ำกันครับพี่น้องว่าจะเป็นทั้งไหน กับวันนี้ภารกิจของน้องลูกเต๋าครับ ภารกิจอะไรครับ
ภารกิจ ดอกไม้ เซอร์ไพรส์แม่
โอเคติดตามเบิ้งน้ำกันครับพี่น้อง อะไรนะ
กดไลค์ด้วยกดหัวใจด้วย ดู ดูเสียงไฟไหลบ้างเยอะๆด้วยนะ
นะตอนนี้ครับพี่น้องฝนตกแห้งครับ เราก็บ่กล้าโทรหา ทำแล้วเพราะเลิกงานแล้ว เสียงฝนแห้งครับพี่น้องครับ ฝนตกอย่างแรงครับ สระแก้วครับ อุตส่าห์ว่าสิเซอร์ไพรส์ แต่มีแต่อุปสรรคครับพี่น้อง รอทานจนปวดคอ เราต้องปิดผ้าม่านไหมนี่
ไม่จริงหรอก
เอาปิด
แม่มองไม่เห็น แม่จะบอกว่าหนูแม่จะมองไม่เห็น
เหรอ ออกมาแล้วมาแล้วไปต้องหลบฝั่งนี้ต้องหลบฝั่งนี้ ดีดี ดีดีเอาทางนี้ขึ้น ทางนี้ขึ้นถือดีๆอ่ะเอาจับ อย่าออกมานะ เดี๋ยวพ่อเปิดประตูให้แม่ก่อนโอเคไหม
มายัง มายังเหรอ มายัง
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่กำลังลงรถ อยู่ดีๆ
อยู่ที่ข้างใน
ดีๆนะ ดีๆ ดีๆ
แม่
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไวันวาเลนไท
เอ้
น์
โอ้ย ตำตาแม่
อ่ะเดี๋ยว
โอ้
เอ๊ะเอาก่อนแม่
ย แม่ก็ซื้อมาให้เต๋าเหมือนกัน
ซื้ออะไรอ่ะ
เอ๊ะ
ซื้ออะไรอ่ะ
นี่ไง
ตั้งกล้องเซอร์ไพรส์อ่ะ
โอ้ยปวดเลย
เออ
นี่ไง
เอ๊ะ
โอ้ย
เอ๊ะ ถามแม่แม่ดีใจไหมเหมือนแม่ไม่ดีใจเลยอ่ะ
แม่ดีใจไหม
ดีใจครับ เอาจุ๊บแม่ก่อนจุ๊บแม่มาก่อน
เอ้ย
ข้างหนึ่งข้างหนึ่ง
อืม
โอ้
โอ้โห
เอาแม่ให้เต๋ามั่ง ว้าว
ของจริงเหรอ
ของกินเหรอ
คืออะไรอ่ะเดี๋ยวแม่เปิดให้
แกะให้หน่อย
แกะให้หน่อย
นี่มันคืออะไร ว้าว
ของจริงเหรอ
อันนี้ไม่ได้บอกล่วงหน้านะครับไม่ได้เตรียมกันเลย
มันช็อกโกแลตช็อกโกแลตเฮ้ยช็อกโกแลตนี่
เอ้ย
เฮ้ย
ช็อกโกแล
เฮ้
ต
ย
เอาจุ๊บเอาเหรอ ว้าว
เอาภารกิจสำเร็จไหมบอกคุณผู้ชมสิ
สำเร็จรู้เรื่อง
อ่ะ
โอ้สำเร็จรู้ล่วง
เรื่องเลย เอามา bye bye คุณผู้ชมก่อนดีๆจบคลิปก่อนเอา bye bye คุณผู้ชมก่อน
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ไปแล้วนะครับอย่าลืมอะไร
ฝนก็ตก อย่าลืมอะไรกดอะไร
กดไลค์กดหัวใจด้วยนะครับ
โอเค bye bye ไปแล้วครับ
ไปครับ
ไป